มันมีเสียงขี่ม้ามีเสียงขี่ม้า สอง มีเสียงรถไฟปูน
สา
ไป
ม อ้าว
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเรากำลังทำอะไรโฟกัสเราทำอะไร
สวัสดี ใจเย็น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 
วันนี้เรามาทำอะไรกั
ใจเย็
น
นวันนี้นะคะ
อ่า
วันนี้นะคะทุกคนพวกเราเนี่ยจะมาทำ challenge กันเองค่ะทุกคน challenge ในวันนี้นะคะมีชื่อว่าซูชิเสี่ยงดว
โอ้ยซูชิมันเสี่ยงดวงได้ยังไงเนี่ย
ง ใช่ค่ะทุกคน
อุ้ยน่าเชื่อ เอ้าต่อเลย
อ่าวันนี้ใช่ไหมคะจะมาเสี่ยงดูว่าจะเป็นซูชิแบบที่หน้าปกติที่เรากินกันปกติทุกคนแบบหน้าแบบว่า สาหร่ายหน้าเอออะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
วากามิ มะพร้าว
อ่า
ถั่ว
อ่าประมาณมีมีด้วย
แตงกวา ส้มโอ
นั่นแหละค่ะทุกคนและส่วนอีกหน้าหนึ่งนะคะจะเป็นหน้าที่แบบว่า
ทำไมอ่ะไม่มีหน้า
มีแต่เป็นหน้าอะไรนะคะ
มีอ่ะ
อ๋อจะหน้าที่แบบไม่เข้ากับซูชิไงพี่ฟิล์มก็คือ
อ๋อก็คือจะมีซูชิปกติกับซูชิพิสดาร
อ่าเออเนาะพูดอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเสี่ยงดวงกันนะคะทุกคนใคร
ซึ่ง ซึ่ง
ใครนะคะที่
ซึ่งใคร
ที่ได้ซูชิปกติเนี่ยก็จะได้คะแนนไปได้เองค่ะพี่ฟิล์ม
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ เราก็มีซูชิตรงนั้นอยู่ข้างหน้าเราแล้วใครจะได้อันพิสดารหรือใครจะได้อัน
และ หรือว่าเราจะได้อาพิสดารสองอันเลย
ธรรมดา อะไร
ไม่หรอกโอเคค่ะทุกคนพี่ฟิล์มพร้อมหรือยังคะ
ทำแล้ว
ยิงฉุบกันก่อนใครชนะเลือกยัง
ทุกคนคิดว่าผมเปิดฉุกกับยาธานะทุกคนคอมเมนต์มาภายในสามสองหนึ่งมาพร้อม
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ผมชนะแล้วครับเนี่ย
มามามา
โอ้ my god
เออเลือกเถอะไปเลือกเถอะ
ทุกคน
Round one.
ผมจะเอาเบอร์ยี่สิบห้า
แต่แต่มันเบอร์ยี่สิบห้าสองอันเลยนะ
เอาอันนี้ตรงหน้าผมเลยเปิดประเดิมต้องมาตรงหน้าผมนะ
เอ๊ะ มาพร้อมนะคะทุกคนพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ นี่มันซูชิหน้ามะนาวเปรี้ยวจี๊ดของฟิล์มนี่มันซูชิแซลมอนธรรมดา
หุ้ย ของโฟกัสนะคะเป็นซูชิมะนาวนี่คือเพิ่งเคยเห็นนะคะทุกคน
หุยหน้ามันพิสดารมากเลยทุกคนมันจะไปเข้ากันได้ไงเนี่ยอาจจะเข้ากันนะผมเป็นซูชิแซลมอนที่ ตักตกมาจากแม่น้ำออริจิ
งั้นเรามางั้นเรามากินกันดีกว่าค่ะทุกคนมา เดี๋ยวเราจะมากินซูชิกันนะคะ
ใครกินก่อนใครกินก่อน
อ๋อ โฟกัสกินก่อนไอ้พี่กินก่อนนะของพี่อร่อย
ฟิล์มจะขอกินก่อนดีกว่าเพราะว่าของฟิล์มเนี่ยมันจะอร่อยยั่วโฟกัสได้ยังไงล่ะอ๋อ
หาได้
อ๋อ อืมดูดู
ว้าย
ดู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 
น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดจังเลยค่ะ
อืม อืม
เป็นไงบ้างครับรสชาติซูชิของคุณ
อร่อยจัด
ก็เปรี้ยวเลยต่อตามโฟกัสโฟกัสก็จะเป็นมะนาวละลายลิ้นเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ นี่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะเนี่ยจะมาลองชิมกัน
นี่มันซูชิมะนาวหน้า หน้ามะนาวน้ำลายแตก
กลิ่นหอมเฮ้ยลองกินนะ
เฮ้ยมันจะกินได้เหรอโฟกัสโอ้ย กินเข้าไปแล้วมันจะไม่เปรี้ยวเหรอ เอาคุยกับใครเนี่ยเอากินอยู่กินอยู่
ว่ากินได้นะ
กินได้ใช่ไหมอ่า เปิดตอนแรกมาก็ถือว่ายังกินได้แต่มันก็ยังพิสดารอยู่ดี
แบบ มันจะรสชาติแบบว่าเป็นเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็แบบเหมือนมีอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
เหมือนเรากินข้าวใช่ใช่ไหมเนาะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนที่สองกันดีกว่า
ไปครับ
Round two.
แล้วโฟกัสที่เลือกเป็น ตีกองชุด
เฮ้ยพิมพ์เลือกข้างหน้าดีนะเดี๋ยวมากันเลือกข้างหน้ามันดีกว่า
อ่างั้นเราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับภายในสาม
หนึ่ง สอง
สอง สอง
หนึ่ง
สองจุดห้า สาม
สองหนึ่ง
ไป โอ้ ผมได้เป็นซูชิหน้าธรรมดาแต่ผมก็ได้เป็นซูชิหน้าพิซซ่า
เป็นซูชิเม็ดสีอ่ะนี่อันนี้
ยังไง เฮ้ยเม็ดมันเหมือนกันเลยนะ
มีสีเดียวอันนี้มีหลายสีอันนี้สวยกว่า
ของฟิล์มเป็นไข่ ของฟิล์มเป็นไข่กุ้งของโฟกัสเป็นเม็ดสี
มาลอง เนาะ
ลองดูซูชิหน้าแปลกๆกว่านี้ เป็นไงโฟกัสยอดน้ำชิมซูชิหน้าที่แปลกประหลาดกินเข้าไปสองคำ
อุ้ยอร่อย
ฮะ ถ้าฟิล์มเดานะ ถ้าฟิล์มเดานะมันเป็นมันจะเหมือนกับโมจิ แบบเป็นแป้งโมจิกับนมข้นหวานเคยกินไหม
ใช่ลองไหม
ไม่เอาอ่ะ
เอาไม่เอา
โอเคงั้นของเรามากินหน้าธรรมดากันดีกว่านะครับทุกคน อิตารากิมา อันนี้ผมมีความสามารถพิเศษนะทุกคนที่ผมยังไม่ได้บอกใครนะผมกินทางจมูกได้ครับทุกคนพร้อมยัง อะไรไม่ใช่ผมล้อเล่นผมกินทางหูได้ต่างหากทุกคน อะไรกินธรรมดาดีกว่านะเราไม่ต้องกินแบบพิสดารเอาแค่อาหารพิสดารพอกิน อือหือ กินเข้าไปเม็ดมันกรุบกรับกรุบกรับเม็ดมันแตกพวกเม็ดเราต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนโอ้โหตอนนี้พิมพ์ได้สองคะแนนแล้วทุกคนผมก็ได้ศูนย์ ไป
Round three.
จากการคิดของฟิวนะ ฟิล์มว่าฟิล์มจะเอาของโฟกัสแล้วอันเนี้ย มันเป็น pattern
แต่ถ้าธรรมดามันอยู่ตรงโฟกัสด้วย
งี้ของฟีตรงนี้งอตรงนี้ชัวร์
เออเออ โอเคมา อ่ะพอยัง
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ว้า
อันนี้นะคะทุกคนก็คือซูชิปลาซาบะนะคะ อ่าเราจะมาชิมกันนะทุกคนว่าซูชิปลาซาบะนะคะจะเป็นยังไงนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านี่นะคะเราแบบ <laughs> คุยกับใคร เอามา
โอเคครับโอเคครับทุกคน อร่อยไหมโฟกัส
อืม อร่อย อร่อยมาก
จริงเหรอ โหเต็มสิบห้าเลยครับคุณโฟกัส
ดิบไปเลยโอ
โอ้โหตอนนี้ก็กำลังแบบว่าดื่มด่ำกับปลาซาบะแล้วก็สาหร่ายวากาเมะนะครับทุกคนของญี่ปุ่นนะแล้วก็เม็ดข้าวที่ชาวนาตั้งใจปลูกอย่างมากนะครับผมก็คือ
้ งั้นไม่มีอะไรกินของไม่มีอะไรดีกว่านะ
ของฟิล์มเป็น
ซูชิน่า
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตกินเลยนะครับทุกคน หืม หืม
อันนี้เป็นเพียงแค่ challenge เท่านั้นนะคะทุกคนอย่าไปหาทำตามกันนะคะเดี๋ยวท้องเสียนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปต่อไปกันนะคะทุกคนไป
แน่เลยโอเค
ตอนนี้
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตานี้ผมจะหยิบได้อะไร
โฟกัสเป็นคนเลือก
งั้นครับเชิญเลือกเลย
ตอนนี้โฟกัสเลือกไงงั้นโฟกัสเลือกไปข้างหน้าแล้วกันพอแล้วก็สามสองหนึ่งเอ๊ะ อยากกินอ่ะ
น่ากินอ่ะ โฟกัสได้เป็นซูชิธรรมดาผมไม่ได้เป็นซูชิหน้าพิสดาร
โฟกัสได้เป็นซูชิปูอาด
ของฟิล์มได้เป็นซูชิเฉาก๊วย
อ่ะเดี๋ยวเราเอ้ยนี่เด้งเหมือนกันเลย ไอ้ปวดเด้งนะแต่กล้วยเด้งนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า
เออ งั้นกินกัน
อืมอร่อย อืม
ต่อไปตาฟิล์มแล้วกันนะอันนี้ฟิล์มได้เฉาก๊วยนะฟิล์มคิดว่ามันน่าจะเข้ากันนะเหมือนกับการที่คนไทยกินข้าวกับ แตงโม
งั้นเรากินเลย
กินข้าวกับ
กินเลยกินเลยกินเลย
กุนเชียง ไม่ใช่อันนี้กินข้าวกับเฉาก๊วยนะทุกคนน่าจะหวานหวาน เราต้องบอกว่าอร่อยนะทุกคน หืม หืม ว่าอันนี้พอรับได้ยังพออยู่ในสเกลที่
อ่า
อร่อยไม่ไม่อร่อยเป็นปานกลางผมไม่ระดับ
แต่พอกินได้
ไม่ได้ไม่ควรกินน่าจะอยู่หน้าธรรมดา
เอาอย่างทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตาสุดท้ายกันดีกว่าป่ะ
โอ้ย นี่คือเกมสุดท้ายของพวกเราสองคนนะครับผมใครจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไปในวันนี้
เฮ้ยไม่ได้นะทุกคนตอนนี้โฟกัสก็ได้สองคะแนนเข้าพี่ฟิล์มแล้วนะคะอันนี้เป็นตาตัดสินนั่นเองนะคะว่าถ้าตอนนี้ใครได้ซูชิหน้าปกติก็คือจะชนะไปเลย
อ่า
แล้วมาดูว่าหน้าพิสดารในครั้งนี้จะเป็นอะไรนะทุกคน
ซึ่ง อ่ะมาตรงนี้นะทุกคนก็ตรงนี้ใช่ไหมพร้อมหนึ่ง เอาแบบโจมตีแบบลุ้นๆแบบแบบกำลังตื่นเต้นแบบ หนึ่ง มันมีเสียงขี่ม้ามันมีเสียงขี่ม้า
สอง
สอง มีเสียงรถไฟปูน ไป
สาม Oh my god!
ผมได้เป็นหน้าปลาหมึก ผมจะกินให้ดูแล้วกันก็ลืมบอกไปโฟกัสได้เป็นหน้าทุเรียนหน้าพิสดารจะมีที่หน้าพิสดารจะมีที่ไหนทุเรียนกับ ทุเรียนไอ้ทุเรียนกับทุเรียนฮะ
ทุเรียนจากข้าวญี่ปุ่น
ทุเรียนกับซูชิ ข้าวญี่ปุ่นก็ถูกแต่ซูชิดีกว่ากินเลยดีกว่า อืมปลาหมึกสุดแสนอร่อยรสชาติจะเป็นยังไงกันนะ อื
<laughs> อร่อยอันนี้พิสดารคือ
อร่อย เพิ่งเปิดท้องตั้งแต่มาอย่างมา พอ
โอเคค่ะทุกคนต่อไปนี้ก็จะเป็นหน้าทุเรียนของโฟกัสนะคะ อันนี้ก็ กลิ่นทุเรียนแบบ ไอ้
โอ้โห อร่อยเอ้ยกินยังเคี้ยวสัมยังไม่ได้เคี้ยวสัมผัสเลย โอเคสรุปนะครับผมเกมนี้ผมก็เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์สามต่อสองนั่นเอง
เอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe
กดไลค์กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนและถ้าคลิปหน้านะคะอยากให้พวกเราเนี่ยมาทำ
นะครับ
challenge เสี่ยงดวงเกี่ยวกับอะไรอีกก็อย่าลืม
หุย
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะทุกค
นั่นแหละครับผมงั้นคอมเมนต์มาบอกกันและสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวทำไมทำไม
น ไปไปนอน
ไปลาก่อนนะครับผม สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไม่ใช่สวัสดีไงสวัสดีไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่สวัสดีดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน